ได้ผัดซีอิ๊วสูตรอร่อยง่ายๆแล้วค่ะ ถือเป็นการลวกเส้นไปในตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ เป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่จะผัดซีอิ๊ว แต่วันนี้เจ๊ปานใช้เส้นที่ไม่ใช่เส้นใหญ่ ใช้เห็ดออรินจินะคะ เป็นเห็ดแบบนี้เลย เอามาแทนเส้นใหญ่ ไม่ต้องใส่แป้งให้เสียสุขภาพนะคะ เมนูอร่อยทำง่าย ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้เห็ดออรินจิแทนเส้นใหญ่นะคะ เราไม่ง้อแป้ง ใช้เห็ดออรินจิล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว และนำที่ปอกผลไม้แบบนี้นะคะ เอามาฝานให้เป็นเส้นแบบนี้เลย ให้เห็ดเนี่ยออกมาเป็นเส้นเหมือนเส้นใหญ่นะคะ สไลด์ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หรือถ้าไม่มีที่ปอกผลไม้ ใช้วิธีเอามีดมาหั่นให้ได้บางๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆอยากทานเท่าไหร่ก็เอามาซอยได้เลยนะคะ เจ๊ปานทำแค่2คนทานนะคะ ก็จะได้เห็ดที่ เป็นเส้นใหญ่แบบนี้เยอะแยะเลย เสร็จแล้วเราจะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำมันเล็กน้อยนะคะ น้ำมันกับน้ำร้อนแล้ว เจ๊ปานจะผัดเส้นก่อน เอาเห็ดออรินจิที่ทำเป็นเส้นนะคะ เอามาผัดน้ำกับน้ำมันให้สุกในระดับหนึ่งก่อนค่ะ ก็คือถือเป็นการลวกเส้นไปในตัวก่อนนะคะ เห็ดเริ่มสลบแล้วก็เอาเห็ดขึ้นก่อนเลยค่ะ เอาแต่เห็ดนะคะ น้ำไม่ต้อง เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างตามปกติเลยนะคะ ใส่น้ำมัน กระเทียม ผัดกระเทียมจนหอมแล้ว ใส่เนื้อหมู เนื้อไก่กุ้งปลาหมึก ได้หมดเลยค่ะ หมูสุกแล้ว ตอกไข่ใส่ลงไป1ฟอง ตามด้วยผักคะน้า ทั้งก้านทั้งใบใส่ลงไปเลยนะคะ คะน้าเริ่มสลบแล้ว ใส่เส้นของเราลงไปเลย เส้นใหญ่เห็ดออรินจิ ปรุงรสง่ายๆด้วย ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย พริกไทย รสชาติตามชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าจนส่วนผสมเข้าเนื้อกันแล้วนะคะ เท่านี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็ได้ผัดซีอิ๊วสูตรอร่อยง่ายๆแล้วค่ะ และนี่คือผัดซีอิ๊วสูตรไม่ง้อเส้นใหญ่ ไม่ใส่แป้งนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ บีบมะนาวลงไปหน่อย ใส่พริกป่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน บอกเลยว่าน่ากินมาก หน้าตาดีด้วย เส้นใหญ่ของเราไม่ต้องเป็นแป้งเลยนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ สำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ เจ๊ปานแนะนำเลยว่าอร่อยจริง ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูสร้างสรรค์ทำง่าย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ